คลิปนี้นะครับผมเราจะไม่มีการปรับสี เราจะไม่มีการเกรดสี เราจะใช้ Picture Profile Standard เราจะไม่ทำอะไรเกี่ยวกับสีทั้งสิ้น นะครับผม กราบสวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราไป test ND Filter ของ H&Y นะครับ วันนี้เป็นวันที่เหมาะสมมาก เป็นวันที่มีแดดออกจัดๆตั้งแต่เราได้ของมานะครับ เพราะช่วงนี้ฝนตกหนักมากและฟ้าฝนแบบบรรยากาศไม่เต็มใจครับ ก่อนจะออกไป test นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม คือมันสำคัญมากนะครับในการถ่ายวิดีโอในการใช้ ND filter ครับ เพราะ ND filter อ่ะมันเหมือนกับการที่เราใส่แว่นกันแดด ถ้าเราไม่ใส่แว่นกันแดดนะครับ เวลาเราอยู่กลางแดดนานๆ เราต้องใช้สายตาเยอะมาก หรืออาจจะต้องหรี่ตาให้เล็กลง เหมือนกับที่เราต้องปรับ speed shutter หรือรูรับแสงให้มันแคบขึ้นนะครับ นั่นแหละก็คือเหตุผลเดียวที่ต้องใช้ ND แต่พอเราใส่แว่นกันแดดปุ๊บ ทุกอย่างมันก็จะมองง่ายขึ้นนะครับ ซึ่ง ND ตัวนี้นะครับเป็น magnetic ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันทำงานยังไง อันดับแรกนะครับ เราต้องใส่ step ring ครับ ตัวนี้แถมให้เป็นแม่เหล็กเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับ ค่ากล้องตั้งอยู่ที่
F 6.3 speed 400
คราวนี้เราจะปรับค่ากล้องเป็นที่ Speed Shutter 100 F4 ตอนนี้นะครับ เราก็ใส่ ND8 ของ h&Y Filter ครับ พอดีไหม
พอดีเป๊ะ
เป็นไงล่ะ เจ๋งมาก คุมแสงได้อะไรได้มี motion blur หน่อยๆนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ เราจะปรับเป็น f 1.4 และ speed 100 ISO 400 เหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ครับ ND8 เอาไม่อยู่แล้วครับ เราก็เลยต้องใส่ ND64 ครับผม ไปชมกัน เป็นไงครับผม โอเคไหมครับ ภาพจาก f 1.4 speed 100 ND 64 ครับผม สังเกตสีครับ สีเราไม่ได้ปรับไม่ได้เกรดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ด้วยความสัตย์จริงครับ ดูสีครับผม ซึ่งทำให้การคุม exposure ได้ดีมากนะครับ สีก็ไม่เพี้ยนเห็นไหมครับ ND ยี่ห้อนี้ h&Y Filter นะครับ เวลาเลิกใช้แล้วก็ง่ายๆครับ ปิดฝาที่เป็น h&Y Filter เป็นแม่เหล็กเหมือนกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากไปทดสอบ ND Filter นะครับ สีที่เห็นนะครับก็ถือว่า เยี่ยมโอเคเลยครับผม คุณภาพของภาพก็ไม่ได้ลดหย่อนลงเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับเราใช้เป็น Picture Profile เป็น Standard เลยนะครับ ไม่ได้ใช้ HLG ไม่ได้ใช้ Vlog L ของกล้อง Panasonic นะครับผม ไม่ได้เกรดสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ตรงนี้คือ Standard หลังกล้องออกมายังไงครับ เราก็โยนเข้าคอมตัดต่อมาเป็นอย่างนั้นเลยครับ การถ่ายวิดีโอมันจำเป็นมากๆนะครับที่ต้องมี ND ครับ เราต้องคุม Speed Shutter ครับ อย่างเช่นนะครับ เราต้องการถ่ายที่ 24 เฟรมนะครับผม มันต้องใช้ Speed Shutter คูณ 2 ก็ยกตัวอย่างเช่น Speed Shutter ก็อยู่ที่ประมาณ 50 ก็ 50 แหละครับ เพราะว่ากล้องมันคงที่ปรับที่ 48 ไม่ได้ มันมี 50 ก็ปรับเป็นที่ 50 แต่พออยู่ที่ 50 ปุ๊บอะครับ มันอยู่กลางแดดจ้าๆอย่างนี้ครับ แดดมันก็จะ over ม มากๆ over ไปหลาย stop เราเลยต้องใส่แว่นกันแดดให้มันนะครับ แว่นกันแดดในที่นี้ก็คือ ND filter นั่นเองนะฮะ นี่แหละเหตุผลที่ต้องใช้ ND filter เพราะถ้าเราไม่ใช้ ND filter ครับ speed shutter ถ้ากลางแดดไม่มี ND นะฮะ ก็คงจะปาไปที่ 600 700 เลยครับผม หรืออาจจะเยอะกว่านี้ โดยเฉพาะบางฉากนะครับ เราต้องการที่แบบเบลอหลังออกละลายหลังออกนะครับ ต้องการเปิด f กว้างๆ 1.4 1.8 อะไรเงี้ย เราไม่สามารถทำได้เลยในกลางแจ้งนะฮะ เลยต้องใช้ ND นี่แหละครับ ช่วยมัน คงเห็นในวิดีโอแล้วว่าสีและคุณภาพมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ตัวนี้นะครับมีจำหน่ายที่ Zoom Camera ทุกสาขานะครับ แต่เดี๋ยวก่อน โดยเฉพาะในตอนนี้นะครับ ถ้าใครซื้อผ่านออนไลน์เว็บ Zoom Camera นะครับผมใส่โค้ด restday Sale นะครับ มีส่วนลดให้ถึง 300 บาท ซึ่ง ND ตัวนี้นะครับก็มี step ring แถมมาให้ 2 ขนาดเลยนะครับ ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ มูลค่า 390 บาทต่อชิ้นนะครับสองขนาดนี้ก็เป็นแม่เหล็กด้วยนะฮะ เราสามารถ fix cost ได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการ step ring ขนาดไหนเพื่อมาใช้กับเลนส์เรานะครับ เซตนี้นะครับขนาด 82 มิลนะครับ อยู่ที่ 5,990 บาทนะครับ อาจจะมองว่าแพงใช่ไหมล่ะ มันมีให้เราตั้ง 3 ชิ้นเลยนะ มีตั้งแต่ ND8 ND64 แล้วก็ ND 1000 และที่สำคัญมีฝาให้ด้วยครับ ฝาปิดครับผม ใช้งานได้แบบดีมาก เป็นแม่เหล็กนะครับ ปิดยังมี step ring ที่เป็นแม่เหล็กแถมให้ในกล่องอีก 1 ชุดนะครับ ซึ่งไม่รวมกับของแถมแยกอีก 2 รายการที่แถมให้นะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวผมจะใส่ใน description ไว้ข้างล่างให้อีกทีนะครับ ซื้อตอนนี้นะครับ มีส่วนลดนะครับ Rest Day Sale นะครับ ใส่โค้ด Rest Day Sale ต้องซื้อผ่านเว็บ Zoom Camera เท่านั้นนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆที่กำลังหา ND filter อยู่และกำลังตัดสินใจซื้ออยู่ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับยังไงก็วันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ